สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีพัสดุส่งมาหาเราถึง2กล่องครับ กล่องแรกมาจากนนทบุรี กล่องที่2มาจากหนองคาย อันนี้นนทบุรีมาจากป้าตุ๊กนะครับ ขอบคุณป้าตุ๊กมากๆครับ ส่งอะไรมาให้นะ กล่องที่2นี้จะมาจากหนองคาย จะเป็นจากพี่เมย์นะครับ อันนี้พี่เมย์สั่งอะไรมาให้อีก ไม่รู้ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน โอเคครับ ไป ปึ้ม แกะของป้าตุ๊กก่อน ของป้าตุ๊กมาถึงก่อน มาถึงไล่เลี่ยกันครับ ภายใน 20 นาที เราจะแกะก่อนนะ ชอบเปิดกล่อง มีความสุข ลุ้นดีว่าอะไร เอ้า อุ้ย น่าจะเป็นเสื้อผ้าของน้องแพรว น้องแพรวเป็นตากล้อง น้องแพรวยังไม่ออกสื่อครับ ยังไม่สวยนางว่า
มันยังบวมอยู่ค่ะ เอ้ยขอโทษ
อุ้ย เสื้อผ้า เสื้อผ้า
แล้วเขาจะ เอ้ยขอโทษค่ะ อืม อะไรคะสีชมพู
โอ้ น่าจะเป็นเสื้อผ้าที่รักอะ ป้าส่งเสื้อผ้ามาให้อีกแล้ว อันนี้เราก็ส่งมา
อันไหนคะ
หวานแหววใช่แล้ว ดึง เสื้อผ้า
ให้แม่หนูใส่
อันที่แล้วก็ส่งไปให้ย่ากับแม่นะ
ค่ะ
ชุดเสื้อสีหวานแหวว
อืม
อันนี้อะไรครับ เสื้อโปโล
อืม
เสื้อผ้าดีๆงั้นเลยครับ ขยันส่ง เสื้อผ้าเนี่ย ป้าเนี่ย นี่ที่รัก อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวแม่เตียงใส่ได้ หรือเตียงใส่ก็ได้นะ
ค่ะ
นี่ อุ้ย
อะไรคะ
โอ้ยผ้าพันคอ
โอ๊ย เออเยอะพันคอหนูเมื่อวานเอิญอันนี้หนูจะเอา
เสื้อ
<laughs> โอเคให้แม่ใส่นอน ขอบคุณนะคะป้าตุ๊ก
อู้เยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เสื้อไปวัด
ค่ะ
แม่ที่รักใส่ได้
ค่ะ
เนี่ยครับ
ใช่แม่หนูชอบเข้าวัดก็ได้
อันนี้อะไร
ของผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงครับ
อ๋อ
โอ้ เป็นชุดยาว ชุดยีน
<laughs>
คล้ายๆแบบชุดยีนอ่ะ ตัวเองอันเนี้ย ตัวเองก็ใส่ได้นะ
ค่ะ
ไม่มีของตัวหรอก
<laughs>
อันเนี้ย
อันนี้เป็นชุดอะไรคะ มันเป็น กางเกงกับเสื้อเหรอ
อะไรอะไร โอ้
โอ้ยชุดน่ารัก <laughs>
ชุดน่ารักจังเลย แม่ตัวเองใส่ได้นะ เป็นเสื้อ2ตัวเลย
อ๋อเสื้อ
เสื้อไปวัด
ชุดน่ารัก แต่ส่งไปให้แม่
นี่อะไร อ๋อนี่เป็นเสื้อครับ
เออเขาจะใส่ไปวัดเต็มตัวนั้น
เวลาไป ทำบุญเนาะอันนี้นี่เต้ใส่ตัวนี้ก็ได้
ค่ะ ไหน
นี่ ขอบคุณครับขอบคุณป้าตุ๊กนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวน้องแพรจะไปจัดการเอง
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ อันนี้เป็นของน้องแพรอุ้ย อู้
อ๋อที่เราไปโดนอะไรน่ะ
ไปเกี่ยวโต๊ะเมื่อกี้เขาไม่คิดว่าเลือดมันจะไหลอ่ะอันนี้ก็ไปชนนู่นชนนี่โอ้โหเสียเลือดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้โหยาวมากเลยเสียเลือดทุกวัน
โอเค
ความซุ่มซ่ามของตัวเองนั่นแหละของตัวตนเอง และนี้ เพื่อนพี่เมย์ครับขายนะครับ เพื่อนพี่เมย์ขายนะ ใครสนใจก็อุดหนุนได้เลย แป๋ว เดี๋ยว พี่เมย์ส่งอะไรมา
พี่ล้างตัดดีๆสิคะ
โอ้โห
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ฉีกเลยครับผม
อันนี้คืออะไรคะ อุ๊ย อุ๊ยเย็นๆเลยอ่ะเจง
ใช่ ส่งมากับอุณหภูมิ
อันนี้แพรคิดว่าต้องเป็นหมูยอแน่นอน
หมูยอจากหนองคายคร
โอ้ยโอเคัเลยทำอันนี้กินไอ้อะไรนะก๋วยจั๊บ
บ เมนูขอบคุณพี่เมย์มากเลยครับใครสนใจก็สั่งซื้อกับพี่แป๋วได้เลยเดี๋ยวตูนจะ
ค่ะ
ปักหมุดไว้ใต้คลิปแล้วกันช่องทางการติดต่อเนาะ
ค่ะ แล้วมีอันนี้ด้วยนะคะอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปลาหอมอ่ะ ปลานิลเหรอ
อันนี้เดียวหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแกะดูอันนี้คือ
อุ้ยทำไมน่ารักจังเย็นๆเลยจริง
อ่ะ ถ่าย
โอเค
ชัดๆเผื่อมีคนสนใจเนาะ
อือฮึ แบบเขาไอ้นี้ค่ะเขาพับไอ้เนี้ยอะไรนะใบตองอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมลูกเต๋า คือดี มาเลย so cute อุ้ย
น่าร
น่ารััก
กเป็นแหนมลูกเต๋า แหนมเนาะ
ค่ะ
แหนมหมูว่ะ
อืมลองชิมสิคะ อร่อยไหม อือหือคำหนึ่งหมด ยังไงคะ
อร่อยแบบ
อืม
แน่นมากอ่ะแสบแผล
เดี๋ยวเขาทำแผลให้
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
คือแบบน่ารักนะคะ
ไม่รู้พี่เขาขายยังไงอ่ะ เขาดูเลย พอถ้าไปสอบถามแล้วกันคุณปักหมุดให้เผื่อใครอยากกินอร่อยอ่ะ อยากผ่านแล้วคือก่อน
อันเนี้ยคงจะทอดแบบเหลืองๆเนาะแล้วก็ทาน้ำปลาพริกหั่นกระเทียมคงจะอร่อย ลายสวย
เดี๋ยวให้ดู เพราะว่าหมูยอจากหนองคายอร่อยนะ
เย็นๆเลยนะเต็งเนาะเพิ่งสูงแน่นอนเลย
ออกมาเมื่อวาน
หรอ เย็นเย็นเลยอ่ะ นี่ลองเปิดหมูยอ คำนี้กินกันไอ้ก๋วยจั๊บหยวน หยวนหรือยวนที่รัก
ยวน
ยวนก๋วยจั๊บยวน
ซ้ำก็ได้โอ้โห
โอ้โห
อือหือ
ใหญ่มาก ลองชิมสิคะมันกินได้เหรอ
อ่ะ
อ่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อร่อยไหม
อร่อย
ที่รักไอ้ นั่นให้หน่อย
อร่อยอ่ะ
แกะให้หน่อยกินอันนึงค่ะไม่ใช่อันนิดเดียวนะคะ
เอาเหรอ
อันนิดเดียว
ดูเนื้อข้างในอ่ะ อร่อย
คือแบบ ให้หนูกิน
ชิมมันแบบว่ารีวิวแบบว่า
มันกินได้แล้วเนาะ
รีวิวแบบกัดกินเลยอ่ะอ่ะ
มันหอมพริกไทยอะค่ะ
อร่อยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
เอาตำก็อร่อย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้คงเป็นแหนมเนื้อ หรือเปล่าเพราะว่ามันแยกมา
อร่อยอ่ะขอบคุณพี่เมย์นะครับส่งของอร่อยมาให้กิน
ขอบคุณค่ะ แล้วหนูมี เมนูทำแล้ว
น่าสนใจเหมือนที่คุณบอกอ่ะ
ตำก็ได้นะเต็งน้องหมูยอ อันนี้คงเป็นเนื้อนะ
ไม่รู้
เขาคิดว่าเป็นเนื้อค่ะ เพราะว่ายางไม่เหมือนกันแล้วก็มันแพ็คใส่ถุง เป็นไงคะ
อ่ะ
ลองดูครับ นี่เนื้อเหรอเอ้ยเนื้อ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาคิดว่าเนื้อที่เราชิมก่อน
แต่มันเป็นใบมะยม ใช่ไหม
มะยม
อันนี้คือใบมะยมปะ
ไม่แน่ใจค่ะ
ห่อใบมะยม ใบมะยมเหรอมั้งครับ
หรอไม่เหมือนกันเหรอคะ มันแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเหรอลองชิมสิ
ไม่รู้อะชิม
ยังไงครับ
น่าจะเป็นคนละแบบมั้งครับไม่แน่ใจเนาะ
แล้วรสชาติเหมือนกันไหม
ต่างกัน
อันนี้คือเป็นมันแบบไหน มันแบบไหนคะนักรีวิว
อร่อยคนละแบบอันนี้มีหนัง
อ๋ออันนั้นมีแต่เนื้อ
อ๋อนี่เป็นแบบมีหนังไงอ๋อไม่มีหนังเนาะ
อ๋อ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณป้าตุ๊กแล้วก็ขอบคุณพี่เมย์นะคะที่ส่งของ
ค่ะ สภา
อร่อยมาให้กินแล้วก็ส่งผ้าสวยๆเสื้อผ้าสวยๆมา
ค่ะ
ให้นะครับโอเคครับผม รีวิวแบบเรียลลิตี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ